สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การชมไลฟ์สดนะคะ จากกองเศรษฐกิจสุขภาพและหลักประกันสุขภาพค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ ก้อยนะคะ นางสาวพิมพิชาก้างยางค่ะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะ หัวหน้ากลุ่มงาน บริหารจัดการศูนย์กลางข้อมูลด้านการเงินหรือว่า Financial Data Hub นะคะ เราพบกันทุกเช้าวันจันทร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ก็วันนี้อาจจะสั้นๆค่ะ วันนี้จะเป็น ลักษณะการแจ้งในเรื่องของฟังก์ชันใหม่ในของ Dashboard นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ค่ะ ที่ได้พัฒนาขึ้นมาจากเดิมคราวที่แล้วที่เรา ให้เห็นว่า ทาง FDH เนี่ยมีการปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะนำเสนอผล ที่เราได้พัฒนาขึ้นมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก่อนที่เราเข้าสู่การแนะนำฟีเจอร์ ก็อยากจะแนะนำ best practice ในเรื่องของการทำดำเนินการ Financial Data Hub ค่ะ แต่ว่าวันนี้ตอนแรกเนี่ยเตรียมว่าจะมีบทสัมภาษณ์ด้วย แต่ว่าวันนี้อาจจะได้แค่ในเชิงของภาพบรรยากาศค่ะ แล้วก็นับจากวันนี้ไปเดี๋ยวอีกวันสองวันเราจะปล่อยในเรื่องของวิดีโอเต็มนะคะสำหรับ best practice นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตเปิดให้เป็นวิดีโอเป็นการนำภาพบรรยากาศการทำงานนะคะ เป็นหน้างานของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ติดอันดับ best practice การดำเนินงานศูนย์กลางข้อมูลด้านการเงินนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด แชร์วิดีโอการดำเนินงานสักครู่นะคะ โอเคนะคะ ก็นี้เป็นภาพบรรยากาศค่ะของการดำเนินงานใน ของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ เดี๋ยวเป็นแบบว่าไตเติลก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปเต็มนะคะ ซึ่งจะมีบทสัมภาษณ์ต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานที่จะส่ง eClaim ได้ขออภัยค่ะ ที่จะส่ง Financial Data Hub เพื่อที่จะประมวลผลใน eClaim ได้นะคะ ก็จะต้องมีการดำเนินงานที่จะต้องตั้งแต่หน้างานเลยนะคะ ในเรื่องของการบันทึกข้อมูลเรื่องเวชระเบียนต่างๆนะคะ ตั้งแต่ผู้ป่วยเข้ามา แล้วก็รวมไปถึงการดูข้อมูลของบัตรต่างๆ การคัดแยกผู้ป่วยนะคะ ทีนี้เข้าถึงเรื่องของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำทุกท่าน เข้าสู่เรื่องการนำเสนอในส่วนของ dashboard นะคะที่ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมค่ะว่า Financial Data Hub ของเราในส่วนของหน้า dashboard นะคะทำความเข้าใจอยู่ 2-3 อย่างประเด็นนะ อันแรกก็คือข้อมูลในบนกระดาน dashboard อะค่ะ จะเป็นการนับในส่วนของ send date นะคะ วันที่การกรองต่างๆเนี่ยยึดวัน send date นะคะ ยกเว้นในส่วนของวันที่มารับบริการที่มันเป็นกราฟนะคะ ตรงนั้นนะแค่เฉพาะส่วนตรงนั้นที่จะยึดเป็น visit date แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราทำหน้าที่การรับส่งข้อมูลก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับวันที่ทั้งหมดนะคะ เป็น send date ในส่วนของที่ 2 ก็คือหน้า dashboard เราอะค่ะ ในส่วนของการอนุมัติและไม่อนุมัติเนี่ย มันเป็นผลการตอบกลับจาก กองทุนนั่นก็คือถ้าเป็นในของ UC ก็จะเป็นของกอง ของสปสช ถ้าเป็น state rate ก็จะเป็นในส่วนของกองทุน state rate นะคะ มันเป็นการตอบกลับของกองทุน ซึ่ง FDH เนี่ยจะไม่ได้เป็นคนตอบกลับเองนะคะ ในส่วนนี้เรารับข้อมูลเป็นระบบ API ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการอัปเดตสถานะนะคะ ซึ่งทางเทคนิคทั้ง FDH เองแล้วก็ทางสปสช เองก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งสปสช เองก็ล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ก็แจ้งว่าได้พัฒนาแล้ว แล้วก็สามารถอัปเดตข้อมูลใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกับreal time มากที่สุดก็คือ delay ประมาณ1วันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเรายังรับประสานงานในเรื่องของสถานะที่ไม่ตรงนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ กรณีที่มันช้าเลยไปมากกว่า 1 วันหรือว่า 2 วันนะคะ ก็ส่งข้อมูลให้ทางเราทราบ แล้วก็เราจะติดตามสถานะกลับมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของข้อมูลใน dashboard ที่มันไม่ตรง ตอนนี้ทางเรา กำลังดำเนินการเช็คตรวจสอบทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของที่ได้รับเงินอาจจะเป็นได้รับเงินแล้ว แล้วก็ในส่วนที่แบบมันอาจจะแบบไม่ตรงกันระหว่างสสจ แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยทางหลังบ้านกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวสักวันสองวันก็อาจจะข้อมูลเนี่ยจะมีความเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ ในส่วนของการไม่ตรงกันระหว่าง user โรงพยาบาลหรือว่าสสจ ค่ะ ทีนี้การ refresh ค่ะ การอัปเดตสถานะขออภัย อัปเดตหน้า dashboard คือมันจะใช้เวลาประมาณ 5-8 นาทีนะคะ ทีนี้คือจะต้องบอกก่อนว่าถังข้อมูลที่เรามาแสดงหน้า dashboard เนี่ย มันจะคนละถัง หมายความว่าเรามันจะเป็นการรับข้อมูลจากระบบนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ การดำเนินงานของหน้า dashboard เนี่ยไปกวนระบบ FDH นะคะ การแสดงผลหน้า FDH เนี่ยจะไม่ได้ไปรบกวนกับระบบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีการอัปเดตหรือว่า refresh หน้า dashboard เนี่ยราวๆ5-8 นาทีนะคะ แต่ถ้าท่านเห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ปรากฏเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่า FDH เนี่ยเก็บทุก transaction เก็บ log นะคะ ถ้าหน้า dashboard ไม่ตรงยังไงให้แจ้งมาทางทีมเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะประสานให้ทางทีม dashboard เนี่ยปรับปรุงนะคะ เพื่อที่ให้ข้อมูลเนี่ยตรงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ข้อสุดท้ายค่ะ สิทธิ์การใช้ระบบ Financial Data Hub หรือว่าตัว User ของสิทธิ์ Dashboard เองนะคะ ก็ User จะมีข้อจำกัดหรือว่ามีสิทธิ์การเข้าถึงที่แตกต่างกันนะคะ อันดับแรกก็คือโรงพยาบาลก็จะดูได้ในส่วนโรงพยาบาลของตัวเอง สสจ.ก็จะดูได้โรงพยาบาลในสังกัดของตัวเอง แล้วก็เขตค่ะ ก็จะดูได้ทุกโรงพยาบาลในเขตของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่วนกลางก็จะดูได้เฉพาะในภาพรวมทั้งหมดนะคะ ครั้งที่แล้วค่ะ ก็ได้แจ้งไปว่ามันมี 2-3 งานที่ Dashboard กำลังดำเนินการอยู่แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ดำเนินการ Financial Data Hub หรือว่ากำกับติดตามนะคะ อย่างแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดตามผลการพิจารณาค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นระยะไทม์ไลน์ต่างๆ ว่าข้อมูลที่ท่านส่งไปแล้วเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณานานเท่าไหร่หรือว่าได้รับการตอบกลับไวนะคะ อันที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดตามแก้ไข C ค่ะ ซึ่งเราจะแจ้งข้อมูลติด C ทุกของท่านที่แก้ไขมานะคะ แล้วก็ติดตามดูสถานะว่ายังอยู่ในกระบวนการหรือว่าได้รับการอนุมัติแล้วเป็นลักษณะนี้นะคะ อันที่3ค่ะเป็นการติดตามการจองเคลมค่ะ ซึ่งบางที่อาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าการจองเคลมคือการเคลมส่งเคลมไปแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ การจองเคลมบวกกับ authen เทียบเท่ากับการปิดสิทธิ์ค่ะ ก็ถ้าหลังจองเคลมเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมส่งเคลมด้วยนะคะ ระบบมอนิเตอร์นี้ก็จะให้เห็นว่าหน่วยงานของท่านเนี่ยยังค้างการส่งเคลมอีกจำนวนเท่าไหร่หลังการจองเคลมไปแล้วนะคะ และสุดท้ายค่ะการ Export ในตัว Excel ที่เดิมเนี่ยเราปรับปรุงไปแล้วรอบนึง แต่ว่าในส่วนการแยกรายการประเภท การให้บริการเป็น OP เนี่ย IP นี่ก่อนหน้านี้ยังแยกไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็สามารถแยกได้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครพบปัญหานะคะ ก็สามารถแจ้งเป็น case by case ได้ที่เบอร์โทร 080 076 4292 รวมไปถึงอีเมลค่ะ ส่ง ข้อมูลมาทั้งหมดผ่านอีเมล dhes นะคะ 11.fdh@gmail.com นะคะ ขอนำเสนอทุกท่านนะคะกับโมดูลใหม่ของเราในเรื่องของการติดตามการพิจารณาผลค่ะอาจจะเล็กไปไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงชื่อของน้องนะคะก็คืออยู่ในกระบวนการพิจารณาของสปสช.นะคะเราจะตาม track transaction ของทุกท่านนะคะว่ายังอยู่ในกระบวนการของสปสช.ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะแยกเป็นรายการ IPD กับ OPD ค่ะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะ Dynamic นะคะคือมันจะหายไปถ้าหากว่าตัว transaction นั้นได้รับการพิจารณาแล้วนะคะมันก็จะหายไปอย่างในกรณีนี้ IPD นะคะก็จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็น0 0 0หมดเลยนั่นมีการพิจารณาไปหมดแล้วไม่มีค้างนะคะอันนี้เป็นยกตัวอย่างนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าแดชบอร์ดจริงเป็นภาพรวมของประเทศทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้เป็น OPD ค่ะ OPD ก็ยังเห็นว่ายังอยู่ในกระบวนการ3วันนี้คือบางที OPD มันจะมีเคส walk in ที่สปสช.เองก็จะต้องดำเนินการตรวจเคลมภายใน72ชั่วโมงนะคะแล้วก็จ่ายเงินภายใน72ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการพิจารณาเนี่ยจะต้องไวในส่วนของตรงนั้นนะคะก็จะล็อกไว้ประมาณช่วง 1-3 วันนะคะแล้วหลังจาก3วันก็จะมีอยู่เคสอยู่ราวๆ 60,000 กว่าเคสนะคะทีนี้มันก็จะมีกองในส่วนเลย3วันซึ่งต่อไปเดี๋ยวหน้าที่ของส่วนกลางที่จะต้องติดตามทางสปสช.ถัดไปนะคะว่ามันจะมีเคสที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะเลย30วันจริงสปสช.เคยบอกว่าจะประมวลผลภายใน45วันหรือว่าจ่ายตังภายใน45วันเดี๋ยวทางเราจะดึงข้อมูลตรงนี้ไปหารืออีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นภาพรวมค่ะทีนี้ในส่วนการติดตามการแก้ไข4คือจากเดิมเราจะเห็นว่าเราส่งเคลมแก้ไขรายการที่ไม่อนุมัติไปแล้วเท่าไหร่วงเงินเท่าไหร่เนาะซึ่งเป็นยอดสะสมแต่ตอนนี้เราจะมียอดที่มันตัดยอดในส่วนที่ได้รับอนุมัติไปแล้วนะคะยอดมันเหมือนแจงออกมาเป็นสถานะต่างๆค่ะก็ส่งเคลมไปแล้วก็คือตั้งตั้งแต่ว่าไม่อนุมัติเท่าไหร่เป็นยอดสะสมทั้งหมดเนาะแล้วเราเองเนี่ยส่งแก้ไขรายการที่ไม่อนุมัติตัวสีฟ้านะคะไปแล้วเท่าไหร่แล้วสิ่งที่เราส่งไปแก้ไขเคลมมาค่ะอนุมัติหรือว่าผ่านเนี่ยไปแล้วเท่าไหร่นะคะแล้วในที่ยังอยู่กระบวนการพิจารณาอยู่เนี่ยอีกเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่คงเหลือณปัจจุบันก็คือยังไม่ผ่านอีกเท่าไหร่นะคะซึ่งดูแล้วสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างดีนะคะก็จะอยู่มากกว่า 50% ที่แก้ไขเราได้รับการอนุมัตินะคะอันนี้เป็นภาพรวมของประเทศนะคะวงเงินเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะคะถือว่าเป็น ราว 2,000 ล้านนะคะ ซึ่งคิดว่าตรงนี้ถ้า หน่วยบริการได้มีการแก้ไขแล้วก็เห็นสถานะของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะเห็นมูลค่าที่สามารถดำเนินการเรียกคืนกลับมาได้นะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของการติดตามการจองเคลมนะคะ อย่างที่บอกการจองเคลมไม่ได้เทียบเท่าการส่งเคลมนะคะ Minimal Data Set นะคะ ไม่ได้เทียบเท่ากับการส่งเคลมนะคะ เพราะฉะนั้นจองเคลมแล้วอย่าลืมส่งเคลมนะคะ ก็ไล่มาตั้งแต่จองเคลมยอดสะสมทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราก็มีหน่วยบริการให้เห็นว่ามีกี่แห่ง แล้วก็ถ้าเป็นระดับโรงพยาบาลก็จะเห็นเป็นหนึ่งของตัวเองเนาะ แล้วก็เป็นจองเคลมจำนวนเท่าไหร่กี่เคส ยอดเรียกเก็บเท่าไหร่ ทีนี้ที่ส่งเคลมแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะแสดงอยู่ประมาณ 9 ล้านจาก 26 ล้านเคสนะคะ แล้วก็คงเหลืออีกเท่าไหร่นะคะ เป็นมูลค่าเท่าไหร่ ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมเนาะ ทีนี้เดี๋ยวก้อยพาไปที่หน้าแดชบอร์ดจริงเลยละกันนะคะ วันนี้จะ ไม่นานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะถือได้ว่าเป็นการแนะนำฟังก์ชันใหม่นะคะ ก็จะสั้นๆสำหรับการไลฟ์วันนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็น ภาพรวมของประเทศทั้งหมดนะคะ ซึ่งใช้ user ของก้อยเองนะคะ ก็จะเห็นว่าหน่วยบริการทั้งหมดเนี่ย 902 แห่งนะคะ อันนี้หน้าแดชบอร์ดของสปสช.นะคะ ทีนี้ก็จะให้ดูตรงนี้ค่ะ โอเค อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดสปเรานะคะ 902 แห่งค่ะ อันนี้คือตั้งแต่ปี 67 นะคะ ตั้งแต่มกราคม 67 จนวันนี้เลยนะ เดี๋ยวก็ดูยอดรวมทั้งหมดเลย แล้วก็ ดูว่ามีทั้งหมดกี่เคส อันนี้ทั้งหมด 36 ล้าน transaction นะคะ อยู่ราวๆ 12,000 กว่าบาทนะคะ วงเงินอนุมัติไปแล้วอยู่ที่ 28 ล้านเคสนะคะ แล้วก็ โอนเงินสำเร็จแล้วอยู่ที่ 15 ล้านเคสนะคะ โอเค ทีนี้ในส่วนของอยู่ในกระบวนการพิจารณาของสปสช.ค่ะ ซึ่งเราจะแจงออกมาเป็นน้อยกว่า 3 วัน ระหว่าง 3 ถึง 15 วัน 16 ถึง 30 วันนะคะ แล้วก็มากกว่า 30 วันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเคสใหม่ที่ส่งเข้ามา แล้วก็เราแจงออกมาว่าหมายถึงว่าที่ยังอยู่ในเฉพาะในสถานะที่อยู่ในกระบวนการพิจารณานะคะ อนุมัติแล้วจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ เมื่อใดก็ตามที่เคสได้รับการอนุมัติแล้ว ยอดตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวทางส่วนกลางก็ได้เห็นข้อมูลตรงนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหารือทางสปสช.ถัดไปนะคะ ว่าเคสที่ยังอยู่ระหว่างค้างการพิจารณาเนี่ยดำเนินการเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แยกเป็น OPD กับ IPD ค่ะ ถัดมาในส่วนของการแก้ไข C ค่ะ สถานะจะค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ยอดไม่อนุมัติทั้งหมดค่ะ ซึ่งจะเป็นยอดสะสม ณ ปัจจุบันตั้งแต่วันแรกที่ทำงานกันมาก็อยู่ราวๆ 5 ล้านกว่าเคสนะคะ วงเงินค่อนข้างสูงค่ะ 17,000 ล้านบาทนะคะ ส่งใหม่ไปแล้ว 3 ล้านเคสนะคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ส่งใหม่ไปแล้วได้รับการอนุมัติแล้ว 1,800,000 กว่าเคสนะคะ ทีนี้ที่ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาก็อยู่ราวๆ 14,000 เคสนะคะ อันนี้ที่แก้ไข C ยังอยู่พิจารณาอยู่นะคะ และณปัจจุบันเนี่ยที่ส่งไปแล้วยังไม่ได้รับการอนุมัติหรือว่ายังติด C อยู่เหมือนเดิมอยู่ที่ 600,000 ค่ะ 681,000 เคสนะคะโอเคการอ่านค่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการจองเคลมเช่นกันค่ะ จะมียอดจองเคลมทั้งหมดนะคะ แสดงให้เห็นนะคะ อยู่ที่ 26 ล้านนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอจองเคลมแล้วเนี่ย ยอดที่ส่งเคลมแล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นยอดสะสมนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เราทำงานกันมา แล้วก็ ส่งเคลมไปแล้วอยู่ที่9 ล้านเคสค่ะ ทั้งนี้ก็ยังเหลือในเคสที่จองเคลมแล้วยังไม่ได้เคลมเนี่ยอยู่ประมาณ 17 ล้านนะคะ นี้มูลค่าค่อนข้างสูงนะคะ 15 ล้านเป็นหลักหมื่นนะคะ 15,000 ล้านกว่าบาทนะคะ ค่อนข้างสูงค่ะ ก็อย่าลืมไปจองเคลมแล้วอย่าไปลืมไปเคลมกันนะคะ ในส่วนของการที่ โรงพยาบาลใดที่ยังไม่ได้ทำการเคลมในส่วนของการจองเคลมแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกเรา ในตัว Export นะคะนี่เชื่อว่าพี่ๆสสจ.น่าจะ happy ในส่วนตรงนี้หรือว่าของทางเขตเองนะคะ ที่สามารถแยก OPD กับ IPD ได้เดี๋ยวเราเลือกเป็น IPD ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดกรอง พอกดกรองเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถมา Export ตรงนี้ได้ พอเมื่อกี้เรากรองเฉพาะแค่ IPD ก็จะขึ้นแค่ IPD ให้มานะคะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ลอง test ดูตัว OPD ก็จะขึ้นแค่เฉพาะ OPD มาให้ โอเค ทั้งนี้ก็สำหรับใครที่ทำงานบน Excel ก็สามารถ ดาวน์โหลด Excel ตรงนี้กันได้นะคะ ก็ dashboard มาอัปเดตประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตแอบดูสไลด์ที่เตรียมมานิดนึงค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมโอเคค่ะ ก็สำหรับคู่มือการใช้งาน dashboard นะคะของกองทุน สปสช.กองทุน UC UCS นะคะ ก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยยังไม่ได้อัปโหลดนะคะ เดี๋ยวจะทยอยอัปโหลดขึ้นไป นะคะ อัปเดตในส่วนของ dashboard ภาพรวมการใช้งาน dashboard ทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีสงสัยอะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็อาจจะทยอยตอบคำถามทุกท่านนะคะในคอมเมนต์ค่ะ ก็สำหรับวันนี้สั้นๆค่ะ ก็แนะนำฟังก์ชันใหม่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ